โอ้โหแบบคนเยอะจริงๆครับคนเต็มร้านเลยนะครับทันต์ก็นะครับตอนนี้เราก็กำลังทำอาหารอินเดียนะครับนี่นะครับพอดีเดวิดว่าจะทำอันนี้คือบัตเตอร์ชิคเก้นนะครับ400กรัมแกงไก่เนยนะครับ ก็ผมต้องทำมันจะเป็นคังเผาชิคเก้นนะครับรอกจะผมมีไก่อยู่แล้วนะครับนี่ครับก็จะเป็นไก่เห็นไหมเอ่ยซื้อผมานมครับก็จะมาผัดกับกับไก่นั่นเองนะครับก็นะครับหลังจากที่ผมได้ชิมอาหารเนาะจะเป็น เกินจอสเป็นเนื้อนะครับแล้วก็ขาดอะของไม่ครบแต่คิดว่ารสชาติอร่อยอยู่นะครับก็บัตเตอร์ชิคเก้นโนบัตเตอร์ก้อนครับเดี๋ยวเรามาทำไก่ผัดกันนะครับนี่ครับเปวนซอส broken jaws, b a t t e r chicken. If I have to get what it was, I'd say it was minisaloo. Yep. Before I think that, it's sour in mm. this. Like, I live in a car. I live in a car all the Very strange. They put the wrong ones. มาครับมากินข้าวด้วกันเป็นอาหารอินเดียนะครับแล้วก็อาหารจีนมาผสมกันบอดีทำกับข้าวเองนะ t h ดิสซาวาชูน mm ี่น้อบอลชุดว่าชุดว่าจะจ่าจากันน้องบได้ทำทำกิจสิ่งอย่างจารยยังคุกกี้ใช่ Why we can't get it? Why we can't get to a restaurant? It's mm. busy. Sounds busy. Try that now. Just working this one. That would be alright, I mean, you often end up with them cold in a restaurant, anyway. But why put that last call today? I don't know. Why is it called? I don't know. I don't know why it's cold. The test It's Strange to have it. The Indian. and Thai. Mm -hmm. They have some the chicken. The taste is good but I put the. I put a pepper and the salt on. ม e นก็ส์ long day today long day long day, long day and end up cooking our food ourselves yes it tired David tired today and we've been walking a lot today too so I hope you enjoy our video today เดินก็นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้นะเป็นคลิปที่เหนื่อยแล้วก็ยาวมากๆเลยนะครับเดินทางประมาณหลายชั่วโมงเนาะก็เดี๋ยวเรากินข้าวต่อนะครับเราเจอกันเมื่อไหร่กันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ที่โรงแรมครับหลังจากที่เรามานั่งพิลักหลังจากเช็คอินเนาะขับรถมาสีชั่วโมงนะครับนี่ก็เป็นสระน้ำเลยนะครับสระน้ำของโรงแรมครับชื่อว่า p a p e r Beast Club Oh look at that So we here Yeah it's on the top <laughs> yeah. Let's go to our room ครับตอนนี้เราก็กำลังเริ่มออกมาจากรังแรมแล้วนะครับเนาะพอดีจะวิ่เสียงนกดังมากเลยสลดเบิร์สเซาล์ก็นั่นแหละครับพอดีจะมาหาร้านอาหารกินข้าวนะครับขับรถเหนื่อยเนาะก็วันนี่ก็จะเป็นท l านพอกดาร์กลัสสตรีทชอปปิ้งมอลล์สตรีทแมคคอริง c ม r ค s อ a n s สตรีท มาครอสินสตรีทนะครับแล้วก็นั่นแหละตอนเย็นก็ตอนกลางคืนก็ไม่ค่อยมีใครเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเป็น Day time usually คือ l o t people คือ l o t people when you get down here oh, w don't know yet That restaurant is uh, pizza and grill. Yeah. Yeah, you can see the sign there. They say backpacker. This is Chinese. Well, let me look at the menu here. Okay. <laughs> ก่อนนะครับตอนนี้เราก็กำลังเดินมาอีกหนฝั่งเลยแล้วก็จะเป็นแบบมีต้นไม้ที่แบบได้ไฟนะครับไฟดวงเล็กๆน่าสวยฝั่งนู้น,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 นเลยก็กำลังจะโอ้โหแบบคนเยอะจริงๆคนเต็มร้านเลยนะครับวัน,น ไฟสวยชอบก็นะครับตอนนี้เราก็กำลังเดินหาอเดรส์รองเฟิร์สเรสองนัดขนาดเก็ดเอ็นนไมสวย